ปีใหม่นี้นะครับหากใครก็ตามที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์รองรับผู้โดยสารได้ถึง 7 ที่นั่งนะครับที่มาพร้อมกับความปลอดภัยระดับล้านนะครับที่สำคัญราคาไม่แพงผ่อนสบายนะครับวันนี้นะครับผมมีรถจะมารีวิวให้พวกคุณได้ดูกันจะเป็นรถอะไรเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับจอมนะครับวันนี้นะครับหากใครก็ตามนะครับที่กำลังมองหารถอเนกประสงค์นะครับพาครอบครัวไปเที่ยวในช่วงปีใหม่นี้นะครับวันนี้ผมมีรถจะมารีวิวนำเสนอให้พวกคุณได้ดูกันนั่นก็คือเจ้า Suzuki ERTIGA 1.5 GX ปี 2020 คันนี้ของเรานะครับ รูปทรงลักษณะดีไซน์นะครับเป็นรถอเนกประสงค์เนาะนี่ใหญ่พอสมควรนะครับรถคันนี้ ออปชั่นภายนอกของเขานะครับเรามาเริ่มจากตัวไฟหน้าของเขากัน ไฟหน้าของเขานะครับจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ แบบฮาโลเจนนะคันนี้ นี่ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาให้นะครับแถมมาด้วยกระจังหน้าโครเมียมแบบนี้นะสวยๆแบบนี้นะครับลักษณะหน้าตาดีไซน์ของเขา ถัดมานะครับในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับจะเป็นล้อแม็กอลลอยนะครับ ขนาดนะครับ15 นิ้วแบบนี้เลย ลักษณะดีไซน์แบบนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของกระจกมองข้างนะครับจะเป็นกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบนี้นะครับ โอเคนะครับรถคันนี้ ในส่วนของตัวกุญแจนะครับจะเป็นกุญแจรีโมทอัจฉริยะนะครับ Immobilizer เนาะคันนี้ แบบนี้นะครับ มีระบบ Smart Keyless Entry มาให้ครับ เพียงแค่เรากดปุ่มเนาะก็สามารถเปิดล็อกรถได้แล้วนะครับแบบนี้ ถัดมาอันนี้คือดีไซน์ภายในนะครับของเจ้า Suzuki ERTIGA ของเรานะครับ ลักษณะภายในนะครับรูปร่างแบบนี้เลย ตกแต่งสวยๆหรูๆแบบนี้นะครับ โอเค ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูออปชันภายในของเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้กันว่าจะมีออปชันอะไรบ้างโดดเด่นขนาดไหนตามมาดูกันเลยครับ โอเคตอนนี้เรามาอยู่ภายในตัวรถของเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้แล้วนะครับลักษณะภายในนะครับตกแต่งด้วยวัสดุลายไม้สวยๆแบบนี้เนาะ ถัดมานะครับรถคันนี้นะครับมีปุ่ม Push Start มาให้นะครับเพียงแค่เราเหยียบเบรกแล้วกดปุ่มเนาะก็สามารถสตาร์ทรถได้แล้วนะครับแบบนี้ ซึ่งรถคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับอยู่ที่เพียง 69,000 กิโลเท่านั้นเนาะรถคันนี้ ถัดมาในส่วนของระบบปรับอากาศนะครับจะเป็นระบบปรับอากาศอนาล็อกปรับมือหมุนเนาะคันนี้ ปรับได้ตามใจชอบนะครับแบบนี้เลย ถัดขึ้นมานะครับในส่วนของตัวจอนะครับจะเป็นจอทัชสกรีนนะครับซึ่งรองรับระบบนำทางอย่าง Navigation System นะครับ ทำให้เราเนี่ยเดินทางไปไหนนะครับสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเนาะเพราะมีระบบนำทางอย่างนี้เนาะ ซึ่งรถคันนี้นะครับยังรองรับนะครับ CD DVD MP3 นะครับ FM AM สามารถเชื่อมต่อได้หมดเนาะบลูทูธก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ ถัดมาในส่วนของตัวพวงมาลัย รถคันนี้นะครับจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับจากตรงพวงมาลัยเลย เปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับอย่างนี้ มีปุ่มวางสายรับสายให้นะครับจากตรงพวงมาลัยเหมือนกัน ถัดมาในส่วนของตัวเกียร์นะครับรถคันนี้นะครับจะเป็นเกียร์อัตโนมัติเนาะ อย่างนี้นะครับ มาพร้อมกับกล้องมองภาพขณะถอยหลังแบบนี้นะครับ มีเซ็นเซอร์ให้ด้วย แล้วคันนี้นะครับยังมีparking sensor ให้เนาะใช่มี parking sensor ให้นะครับ อย่างนี้เลย โอเคแต่ทีนี้นะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องผู้โดยสารกันว่าจะทำได้ดีขนาดไหนนะสำหรับเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้ของเรานะครับตามมาดูกันเลยครับ โอเคอันนี้คือภายในส่วนของห้องผู้โดยสารนะครับของเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้เนาะสามารถพับเบาะได้นะครับ อิสระ 60-40 แต่พับได้แค่นี้เนาะ นี่แบบนี้นะครับ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมนั่งให้ดูแล้วกันว่ามันจะกว้างขนาดไหนเนาะนั่งสบายขนาดไหน อันนี้คือในส่วนของห้องผู้โดยสารของเขาเนาะก็นั่งสบายนะครับกว้างพอสมควรมีแอร์ตอนหลังมาให้นะครับเป็นลูกเล่นของเราปรับอุณหภูมิได้เนาะแบบนี้ ที่สำคัญนะครับเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้นะยังรองรับผู้โดยสารถึง7ที่นั่งนะครับนี่มีเบาะตอนหลังมาให้นะครับแบบนี้ โอเคถัดมาเดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้กันนะครับว่าจะกว้างขนาดไหนเนาะสามารถเก็บสัมภาระได้เยอะขนาดไหนตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับอันนี้คือในส่วนด้านท้ายของเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้ของเราเนาะลักษณะหน้าตานะครับแบบนี้มีไฟเบรกดวงที่3มาให้แบบนี้เลย ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระคันนี้นะครับ นี่นะครับคือห้องเก็บสัมภาระของเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้ของเราเนาะเบาะข้างหลังนะครับสามารถพับอิสระได้ 50-50 นะแบบนี้เลย และเบาะข้างหน้าก็ยังสามารถพับอิสระได้อีก 60-40 นะครับแบ่งฝั่งได้แบบนี้นะครับ ซึ่งรถคันนี้นะครับเราก็บอกเลยเนาะว่าเหมาะกับการไปเที่ยวต่างจังหวัดมากเลยเนาะรถคันนี้เป็นรถสไตล์ครอบครัวเนาะ ไซส์กลางไซส์ใหญ่ก็สามารถรองรับได้โอเคแต่ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องเครื่องละกันว่าห้องเครื่องของเขาลักษณะห้องเครื่องของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงตามมาดูกันเลยครับ โอเคนะครับอันนี้คือลักษณะหน้าตาภายในห้องเครื่องของเจ้า Suzuki ERTIGA 1.5 GX ปี 2020 ของเราคันนี้เนาะ ลักษณะห้องเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1,500 ซีซีนะครับแบบนี้เลย ซึ่งรถคันนี้ทางเราก็รับประกันได้นะครับว่าไม่มีการชนหนักไม่มีการจมน้ำนะรูกลมทุกรู ระบุลงในสัญญานะครับว่าไม่มีการแกะการถอดน็อตอะไรทั้งสิ้นเนาะตัวกระโปรงนะแบบนี้เลย โอเคนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า Suzuki ERTIGA 1.5 GX ปี 2020 คันนี้ของเราเนาะราคาเราตั้งอยู่ที่ 537,000 บาทนะครับแต่สำหรับใครที่ดูวิดีโอนี้ดู YouTube นี้นะครับเราลดราคาให้เหลือเพียง 507,000 บาทเท่านั้นนะที่สำคัญปีใหม่นี้นะครับเรามีโปรโมชั่นดีๆมาให้พวกคุณนะครับ เรานะครับมีโปรโมชั่นให้นะครับฟรีประกันเครื่องเกียร์นะครับ2ปีนานถึง 20,000 โลฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับที่สำคัญเรามีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านของคุณเลยสำหรับใครที่สนใจเจ้า Suzuki ERTIGA คันนี้ของเราเนาะสามารถติดต่อได้ทางเบอร์ตรงนี้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับและใครนะครับที่อยากให้ผมรีวิวรถคันอื่นรถรุ่นอื่นนะครับสนใจอยากให้รีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ และคลิปหน้าผมจะมารีวิวรถคันไหนรถรุ่นอะไรอย่าลืมติดตามนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับรถสวยมือสองราชพฤกษ์พีคาร์สวัสดีครับ